เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะและในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของคณะอนุกรรมการของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติหรือคอปค่ะก็ได้มีการเชิญคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมผู้อำนวยการของสำนักข่าวทีนิวส์ของเรานะคะได้ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ความไม่สงบและความรุนแรงในช่วงเมษายนในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะโดยมีทางด้านของนายสมชายหอมละอเป็นประธานอนุกรรมการณห้องประชุมสำนักงานคอปค่ะ ซึ่งข้อเท็จจริงการชุมนุมจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเราจะไปร่วมรับฟังเนื้อหาบางส่วนจากการเข้าให้ข้อมูลในครั้งนี้กันค่ะ
สิ่งที่เราควรจะต้องพิจารณาก็คือว่า ต้องดูว่า เริ่มแรก แรกเริ่มของเหตุการณ์เดิมทีเนี่ยมันเป็นมาอย่างไรก่อนแล้วอยู่ๆทำไมมันถึงมาเกิดเป็นชุดดำขึ้นแล้วทำไมถึงมีความรุนแรงทำไมถึงมีการปะทะกันนะครับทำไมถึงทำให้มีคนบาดเจ็บล้มตายใน ข้อมูลข่าวสารที่ที่สำนักข่าวทีนิวมีเนี่ยนะครับ ผมก็ วันนี้นะครับนอกเหนือจากสิ่งที่ผมจะได้เรียนกับท่านอนุกรรมการเนี่ยก็ได้ทำ เอกสารพร้อมทั้งภาพประกอบนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดที่ ผมได้พูดแล้วก็อาจจะพูดครบหรือไม่ครบเนี่ยนะครับแต่ในเอกสารก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมท่านถ้ามีอะไรที่ท่านอนุกรรมการจะ สอบถามเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมต้องขอเรียนอย่างนี้ว่า ถ้าเราจะนับเรื่องเหตุการณ์ ความรุนแรงที่เกิดขึ้น ใน ปี ห้าสิบสามนะครับซึ่งเริ่มต้นการชุมนุมในวันที่สิบสองมีนาเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูการชุมนุมอันเริ่มแรก ในเมษาห้าสองก่อนนะครับเพราะมันเป็นความต่อเนื่องของสถานการณ์ที่ไม่สามารถที่จะจะ ละเว้นได้นะครับก็คงต้องเริ่มอย่างนี้นะครับผมจะเริ่มต้นของ การเรียนชี้แจงในแง่การรายงานข่าวเนี่ยนะครับว่า เหตุการณ์ ที่เกิดการปะทะขึ้นก็เพราะมีผู้คู่กรณีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็เรียกตัวเองว่ากลุ่มคนเสื้อแดงหรือเรียกว่านปช อีกฝ่ายหนึ่งก็คือผู้ที่กุมอำนาจรัฐอยู่นะครับสอชแล้วก็มีกองทัพเป็นผู้ปฏิบัติการตามคำสั่งของสอชนะครับทีนี้ กองทัพหรือราชการนะครับในการติดตามข่าวของเราเนี่ยก็มีหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ ตามระเบียบราชการหรือมีหน้าที่ในการบริหารด้านบ้านเมืองตามปกติธรรมดาอยู่แล้วถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเหตุอันใดอันหนึ่งขึ้นมาคือเหตุจะผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายเป็นเรื่องที่ต้องไปพิจารณาแต่มันต้องมีเหตุขึ้นมาด้านหนึ่งก่อนนะครับมันถึงจะได้มีเกิด แรงปะทะกันระหว่างสองฝ่ายสำหรับสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่ นะครับกับผู้ที่ชุมนุมประท้วงที่การชุมนุมประท้วงเนี่ยนะครับผมต้องเริ่มอย่างนี้นะครับเริ่มจาก การชุมนุมครั้งแรก ของคนเสื้อแดง ที่เป็นคนเสื้อแดงนะครับที่เรียกตัวเองว่านปชก่อนหน้านี้จะมีการไปชุมนุมแยกย่อยเรียกว่านปกจากท้องสนามหลวงมาชุมนุมหน้าบ้านพลเอกเปรมก็มาตามลำดับยังไม่มีความต่อเนื่องนะครับหรือเกิดให้กลายเป็นประเด็นขึ้นประเด็นเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่สนามราชมังคลาในวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ จะมีเอกสารนะครับมีหนึ่งชุดแต่ว่าท่านจะสำเนาแจกยาก ในวันที่สิบเก้ากันยายนเนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกเลยมาชุมนุมสนามราชมังคลาเต็มไปหมดใส่เสื้อแดงครั้งแรกที่คนไทยได้เห็นปรากฏการณ์เสื้อแดงเนี่ยเกิดขึ้นการชุมนุมในวันนั้นเนี่ยนะครับ
ที่นั่นถึงที่หนึ่ง
หนึ่งพยประธานโทษ หนึ่งหนึ่งพยสองห้าห้าหนึ่งนะครับเมื่อสิบเก้าหนึ่งพยสองห้าหนึ่ง เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกนะครับที่เกิดขึ้น การชุมนุมในวันนั้นนะครับมีวัตถุประสงค์อะไร นะครับเริ่มครั้งแรกเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพราะวัตถุประสงค์นั้นต่อเนื่องมาตลอดจนถึงปี ห้าสิบสามในการตามข่าวของสำนักข่าวทีนิววัตถุประสงค์ในวันนั้นเนี่ยนะครับได้เกิดขึ้นในเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยได้โฟนอินเข้ามา บอกกับคนเสื้อแดงทั้งหลายว่าไม่มีใครเอาผมกลับประเทศได้นอกจากพระบารมีที่จะทรงมีพระเมตตาหรือพลังพี่น้องประชาชนอันนี้ผมโค้ดคำพูดนะครับในคำพูดนี้มีเทปมีวิดีโอเก็บไว้เรียบร้อยแล้วก็ละเลยไม่ได้คำพูดนี้นะครับเพราะนี่เป็นการชุมนุมครั้งแรกของคนเสื้อแดงและได้แสดงเจตนาของคุณทักษิณและคนเสื้อแดงซึ่งในวันนั้น ผู้ที่นำการชุมนุมประกอบด้วยคุณวีระตอนนี้ก็เป็นชื่อคุณวีระการนะครับคุณณัฐพรคุณณัฐวุฒิสายเกลือเรียกว่าสามเกลอ คุณวีระประกาศกับทันทีว่า ถูกต้องที่สุดแล้ว การที่เราคุณทักษิณกลับในรูปแบบนี้เรียกว่าราชประชาสมาสัยและนั่นแหละครับก็เป็นการดำเนินการที่เริ่มต้นหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากที่ในวันที่หนึ่งพยเนี่ยนะครับเกิดคนเกิดคนเสื้อแดงขึ้นครั้งแรกและเกิดที่สนามราชมังคลา หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีการ เคลื่อนไหว นะครับมีการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงเนี่ยเกิดขึ้นในการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ คนเสื้อแดงได้เริ่มมาชุมนุมเนี่ยนะครับในวันที่ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหกมีนานะครับในวันที่ยี่สิบหกมีนา
ปีไหนครับ
ปีห้าสองครับ
ค่ะและนั่นก็เป็นการเดินทางเข้าไปให้ข้อมูลนะคะของทางด้านของคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมค่ะที่ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ความไม่สงบและก็ความรุนแรงในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะซึ่งคุณสนธิญาณนั้นก็ถือว่าเป็นผู้อำนวยการของสำนักข่าวทีนิวส์ของเราที่มีการทำข่าวมาตลอดเกือบทั้งชีวิตนะคะซึ่งก็ได้ทุ่มเททำข่าวแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีการวิเคราะห์ข่าวสารได้อย่างแม่นยำและทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเราก็คงจะมีความคืบหน้านำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างต่อเนื่องในหลากหลายประเด็นและสำหรับวันนี้นะคะรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ